ในเรื่องของการศึกษาให้กับน้องคนเล็กของกองทัพบก หรือน้องๆทหารใหม่ค่ะได้นำความรู้ไปต่อยอดประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวหลังปลดประจำการไปแล้วนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยค่ะ
โครงการหนึ่งกองบัญชาการหนึ่งสถานศึกษา พัฒนาคน พัฒนากองทัพ พัฒนาชาติ ตามนโยบายกองทัพบก โดยกองทัพภาคที่สองร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนำร่องในการพัฒนากำลังแรงงานสมรรถนะสูง ให้กับทหารกองประจำการผลัดที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมอาชีพเมื่อปลดประจำการไปแล้ว สามารถประกอบอาชีพในภาคอุตสาหกรรม รองรับการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ของประเทศไทย โดยจัดฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นให้กับน้องๆทหารใหม่ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ที่มีความสนใจเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบเก้า นาย โดยมีวิทยากร วิทยาลัยนวัตกรรมวิชาชีพ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีมทรอีสาน ถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรดัดแปลงจักรยานยนต์ไฟฟ้า ณ ศูนย์การศึกษาหนองละเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
ครับเรื่องนี้เป็นเป็นนโยบายของท่านผู้การบก ที่ท่านให้มาตลอดว่า น้องๆทหารกองประจำการหรือว่ากำลังพลในทหารในสิบและครอบครัวเนี่ยการที่เขามาอยู่กับเราเนี่ยถือว่าเป็นโอกาส บางคนอาจอาจจะมาอยู่กับเราหกเดือนหนึ่งปีปีครึ่งหรือสองปีเนี่ยเป็นโอกาสที่เขาจะได้มีโอกาสใครที่มีวุฒิการศึกษา น้อยๆก็จะมาเข้ารับการศึกษาใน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  สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้หรือกศนเดิมก็จะมาสอนเพิ่มวุฒิให้ อันที่สองเนี่ยถ้ามีอาชีพเนี่ยเราก็จะฝึกอาชีพให้เขามีอาชีพที่เขาอยากจะเป็นมทรอีสานเนี่ยเรามันเป็นผลจากการที่เรา เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ในเมื่อเรา เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยจุดแข็งของมทรอีสานที่มีอยู่ทั้งหมดโดยเฉพาะบุคลากร ที่มีความรู้แล้วก็มีเครื่องมือที่จะมาสอนให้กับน้องๆทหารกองประจำการของเราเนี่ยรวมทั้งแม่บ้านครอบครัวได้มีอาชีพมีรายได้เมื่อเขามีระเบียบวินัยแล้วมีมีคุณธรรมแล้วมีร่างกายแข็งแรงแล้วเมื่อเขาปลดออกไปเนี่ยเขามีอาชีพและได้เลี้ยงครอบครัวเขาก็อยู่ในชุมชนที่เขาอยู่อาจจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันเขาก็จะเป็นผู้นำชุมชนที่มีระเบียบวินัยมีความรู้แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ครับ
จริงๆวันนี้นะครับวัตถุประสงค์หลักๆเลย ก็มาจาก เอ็ม โอ ยู ที่ความร่วมมือของเรากับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานกับกองทัพภาคที่สอง อ่าเรื่องนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งกิจกรรม ในความร่วมมือนะครับในการพัฒนาอาชีพ คือวัตถุประสงค์วันนี้ก็คือพัฒนากำลังแรงงานที่มีสมรรถนะสูงด้านยานยนต์ไฟฟ้าทางกองทัพนะครับได้เข้ามาร่วมแล้วก็พี่น้องทหารที่มาอบรมนะครับ เรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าวันนี้เราจะเราจะได้มาตรฐานในการซ่อมบำรุง และก็ดัดแปลงนะครับยานยนต์ไฟฟ้าโดยเบื้องต้นเลยนะครับเอาที่ใกล้ตัวก็คือนะครับรถมอเตอร์ไซค์ นะครับแล้วก็รถตุ๊กๆสามล้อที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับอันนี้คือกำลังแรงคนที่จะเอาไปนะครับสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในชุมชน เพราะว่าความเป้าหมายของผมเนี่ยผมอยากให้ทุกตำบลทุกอำเภอเนี่ยมีศูนย์นะครับในการซ่อมบำรุง นะครับยานยนต์ไฟฟ้านะอันนี้อันนี้เฉพาะรถเก่าที่เราจะดัดแปลงนะ
สำหรับการฝึกอบรมมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติประกอบด้วย หลักการและส่วนประกอบของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า การทำงานอุปกรณ์ การเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและการติดตั้ง การปฏิบัติติดตั้ง และการซ่อมบำรุงเป็นต้น
ก็วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดัดแปลงรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็วันนี้ก็จะเรียนรู้เกี่ยวเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะใช้ในการดัดแปลงนะครับ แล้วก็พื้นฐานทางด้านวิชาไฟฟ้าครับ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะใช้ในการประดิษฐ์แล้วก็ดัดแปลงรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่า เรื่องไฟฟ้าเนี่ยถ้าไม่มีความรู้เนี่ยอันตรายครับ อันตราย แล้วก็อันตรายทั้งตัวผู้เข้าอบรม แล้วก็ อุปกรณ์พวกนี้ก็จะเกิดการเสียหายครับ
ทั้งนี้กองทัพภาคที่สองร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และจัดทำหลักสูตรระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว ให้บริการด้านวิชาการ เช่นผลงานวิจัย นวัตกรรม ทรัพยากรบุคคล สถานที่ อุปกรณ์และเครื่องมือ ถ่ายทอดองค์ความรู้แก่กำลังพล ซึ่งเป็นทหารกองประจำการผลัดที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะสามารถนำไปพัฒนาประกอบอาชีพสร้างรายได้ ตลอดจนต่อยอดเชิงพาณิชย์ รองรับดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ด้านอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ของประเทศไทย นอกจากนั้นยังสามารถสะสมหน่วยกิตเพื่อขอรับคุณวุฒิและปริญญาจากมหาวิทยาลัยได้อีกด้วย